หมกเอาไปหน่องมันจงหอมใบตอง ปลาย่อน
ปลาเนื้ออ่อน
อุ้ยคำยังไงนะ
มันพร้อม อืม สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เมนูหมกแหละ หมกปลายอนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับมื้อนี้ยายร้อนเปิดรายการได้มื้อนี้นะโอ้ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องนะครับหมกปลาย่อนนะครับได้มาจากหมกแม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหมกพี่น้องอันนี้แกะไปแล้วสองหมกใช่ไหมเนาะ
แม่น
ปาดยายหลอนว่า
หมกปลายอน
ยายหลอนจัดให้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
หนึ่งใส่กะหล่ำ
หมกบักใหญ่ไหม มามาพี่น้องเอาไปกินน้ำเนี่ย
บักบวบ บักบวบอ่อน เห็ด
เออ
นางฟ้าพี่น้อง
ให้พี่น้องเอาไปกินน้ำเนี่ยพลมกพลมกเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องกินน้ำกันเด้อมื้อนี้กินข้าวเช้าๆโอ้ยอยู่ห่มไผ่เย็นๆ
เออ เย็นเลยละมั้ยโอ้อากาศดีดี
ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยนี่อากาศดีขนาดมื้อนี้
มีข้าวเหนียวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มี
ชุ่มชื่นดี
เออ ยังไงแม่บักบวบตัวนี้
บักบวบ
บักบวบพี่น้องบักบวบอ่อนแล้วก็เห็ดเนาะแม่เนาะ
แม่น
ลวกเห็ด
หนึ่งเฮ็ดนางฟ้า
เออนางครับไอ้นางฟ้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อแล้วก็ผักกะหล่ำเนาะแม่เนาะอ้าว
เออ ผักกะหล่ำ
กินเลยแม่
อาหารอ่อนๆมื้อนี้
เดี๋ยวขออนุญาตแกะ
ก็อยู่ห่มเย็นๆพร้อมได้พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแกะมุกนี่ให้เบิ่ง
เออ
เบิ่งแต่ว่าแกะไปสองมุกกันแล้วแม่
หมกปลาย้อน ก็บ่อยากตัดเพราะว่ามันตัวบ่ใหญ่นะ
ตัวตัวงามงามเนี่ย
เออ
นะคุณยายหลอน
กันหนึ่งเป็นโตผัดบ่ได้น้ำผัดบ่มีน้ำนัวตรงหมกเอา
คุณพี่น้องเด้อคุณเอาแกะให้พี่น้องเบิ่ง
หมกใส่ผักกะแยงหอมๆพี่น้องเอ้ยมามากินน้ำกัน
หอมขนาดได้ใบตองเนาะโอ้สูตรสูตรใบตองนี่หอมขนาดได้คุณเอา
ว้ายพุ่นน่ะ
โอ้ย พี่น้องเด้อคุณเอา
เอาเบิ่งที่แหละพี่น้อง
เอาบัดนี้ จวดน้ำกันพุ่นนะโอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่งเอาแม่ กินเลยบาดนี้พุ่นนะเนื้ออ่อนเนาะปลาเนาะ
ว้าย
อิหยังนี่ เจียวเจียวพี่น้อง
เจียวเจียวเจียวพี่น้องเอาเลยเด้อพี่น้องหิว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 
เจียว เอาเอา จัดเลยแม่จัดเลย บังจะบ่ละถึงบ่ละยาย
มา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  ถึงถึงถึง
อืม
โอ้ย
แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นคำบักไงเลย
ยับมาอีกดิแม่ ยับมาอีกไม่แม่มาเห็นยับยับเข้ามาพี่ยับมาฟังพี่ เออ แต่เออ เออแม่บ่เห็น
หมกปลาย้อนเนื้ออ่อนเขาบ่
อืม อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> น้ำน้ำนัวๆเนาะ เป็นตะแคนเขาบ่เลยแม่
บ่บ่แคบ ย่านจะกลาง
โอ้กลางหลายบ่
พอมันก็บ่มีดอก
พี่น้องเด้อ
อะไรบ้าง
อืม ปลาเนื้ออ่อน อืมไม่ได้กินโดนเลยพี่น้องหมกปลา มื้อนี้ล่ะ
อืมมันเป็นอ่อนๆพี่น้องเลย
จุดจวดน้ำกันเลยเด้อ
บ่มีแนวหยาบบ่มีแนวเหนียวมื้อนี้
<laughs> มื้อก่อน ปลาหมึกบ่หยาบแล้วนะเนาะ มันมีตัวนึงหยาบแล้วก็ตัวนึง
ตัวยังพลอย
ตัวนึงพลอยอืม
เอ้า
อืม
เมื่อส้นกัน พี่น้องเห็นมาหาบ่
ปลามันดีแต่ว่า แม่ ปลาคือมันนะครับ
โอ้ย นั่นบ่เป็นปลาหมูถอกดอกตัวนี้มันเป็นปลา
โอ้ พี่น้อง
ปลาย่อน
ปลาย่อน ปลาย่อนปลาน้ำโขงเลยเนาะ
แม่น
อืม
แล้วก็บ่ต้องย่านก้างเพราะว่า มันมีก้างอันเดียว
อ่ะบ่หันก็จะว่ายานกลางอยู่
ว่าไปซื่อๆแล้วมันบ่มีกี่บัดมาเบิ่ง
แกออกมาบ่มีบ่
บ่บ่
โอ้พี่น้องแซ่บของแท้พี่น้องเด้อ สุดยอดบ่แม่
ก่อนว้ายลืม ลืมข้าว
ลืม ลืมข้าว
อ้าวหิวหลาย มันก็สุดยอดคือใบอ่อนนี่พี่น้อง
<laughs> เขาเจ้าว่าเจ้ากินนั่น กินปลาหมึกเขาเจ้าว่า สุดยอดใบอ่อนบ่ได้ดอกว่าซั่นเขาว่า มันยำบ่ได้ว่าซั่น
แม่น อันนี้สุดยอดอีหลี
<laughs>
อืมเปลี่ยนได้แล้วเนาะ
อืม แบบอืม
ปิ่นตัวปลา
อืม มัน
มันดีได้ปลาเนาะ
ปลามันมันพี่น้อง ปลาย่อน บางคนมันมามันมาขัวอะไรนะเอ้ยมันมาอูมันเนาะ ปลาย่อนมันเป็นปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้อง
อ๋อ อูน่ะมันเป็นปลาเขียวไก่
มาบ่
อืม ปลาหมูทอกตัวนั้น
อืม
ตัวนั้นมันเป็นปลาหมูทอกเนี่ย โอ้ยมอนมอมเขาประตูก่อนพี่น้อง
มองได้ไหม ครับ เครื่อง เครื่องมันแซ่บๆเลยเครื่องในมันเครื่องเคียงเพิ่น มันใส่ข้าวเบื่อบ่นี่บ่
ข้าวเบื่อ
แม่นบ่แม่
ต้นหอม
อืม
ตะไคร้
บ่ได้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เล่าก่อน เล่าให้ลูกฟังก่อน
อืมเนี่ย
เทื่อมันอยาก
มีอยู่สี่มุกเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเด้อนี่
เพื่ออยากเฮ็ดนะ
มาเอาเด้อสี่มุกเด้อ
แซ่บขนาดพี่น้องโอ้ยของแซ่บเลย เหลืออยู่นี่สี่หมก
อืม ยังก็บอกฟังดูเฮ็ดจังไดเนี่ย ใส่แม่น
ตำตะไคร้ใส่หอมกระเทียม
อืม
แล้วก็ปลาต้นหอมลง
อืม
ผักกระแยงลง
อืมอืมก็บอกอย่าง
พริก
ว่ามัน
ตำมาพริกดิบบ้านเฮา
บ่มันหอมเนาะ
ใช่ กัดก่อนพี่น้อง กินเบิดหน่วยเลยบ่กัด อืม
มันได้แตกได้หล่อน
กัดแบบพริกมันแตก
อืม
อืม อันนี้สมมาว่าพริกอีหลีเว้ยเผ็ด
แซ่บไว้ปลาเนี่ยนี่วะไปตามมาหมกอยู่ทำไมเนาะ
ไว้
โอ้
พยานพยานบ่แซ่บวะ
หมกเอาไปหน่อยมันจงหอมใบตอง ปลาย่อน
ปลาเนื้ออ่อน
อุ้ยคำนี้นะ
มันพร้อม อืม ลุยเป็นลุยพี่น้อง ใกล้ถนนได้ยินเสียงรถเนาะ
อืม แซ่บบ่ เนาะ นี่แหละแซ่บ อาหารบ้านเฮาเนาะ
อืม
อืม บ่ต้องเลิศหรู
ห่วย
แซ่บกว่าปลาหมึกเลยตัวนี้
แนวแซ่บเว้ย
<laughs> แนวมักเลยแม่น้องเอ้ยนี่
บ่แม่นหยังดอกก้างหยัง ฟักเงียงมันนะย่านมันฟงขึ้นมาแต่มันปักคอปัก
นี่เนาะ ปลาหยัน
ปลาตัวใหญ่เด้
อืม
ตัวใหญ่พร้อมเด้อ
อืม
ระวังเด้อ
ข้าง
ยำๆเขาก็มา ที่ว่าบ่มีกลางโลดบ่แม่นเด้ตรงนี้น่าอยู่ ระวังว่างเดี๋ยวว่าแล้วเวลาเฮากินเฮาฟังมึงก่อนเด้อ อันมันบ่แม่นหยังดอกมันมันอยู่อันนี้ อยู่เดือใต้ท้องนะ ถึกกลางขาคอบ
กลางข้าคอพี่น้อง
อืม
อืม ก้างข้าข้อ <coughs> งานพี่น้อง
<laughs>
ก้างปลายคือมีก้างวะเนาะ
ห่วย ปลาหยังสิบ่มีก้างบ่แม่นกระดูกได้ปลา
เป็น บ่แล้วมันก็ยังบ่หลายปานใดก็ยังมีก้างวะ
ปลามันก็มีก้างแหละเนาะมันบ่แม่นกระดูกได้นี่
ก้าง
กระดูก <laughs>
โอ้
ปลามันก็มีก้างแหละเว้ยมัน
ก้างข้าข้อพี่น้องนี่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 ก้างตัวนี้แหละ
<laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละ กินแต่สันหลังมันน่ะ
กำลังเสียบๆพี่น้องเอ้ยก้างข้าข้อมัน เกือบตายว่ะ กินบ่เหลียว โอ้ เบรกไปเลยพี่น้องเมื่อกี้
กำลังแซ่บๆติ
กำลังเสียบอ่ะ อืม
ผู้บ่ค้าก็ม่วนเอาม่วนเอาเลย
อืม ก็อ่างยังมีกลาง
มันมันกลางดอกมันเป็นอันนี้นะ
ขีบมันบ่
บ่ทั้งหลังทั้งขางมันนะ นี่ทั้งหลังทั้งขางแน่นสิ
อืม
นี่นี่ระวังอืมเห็นบ่เห็นบ่
เออ
ลงสลัดได้กินป่า มันกลางๆไหม
นึกว่ากิน
คุยเอาเบิดโลดไว้
นึกว่ากินแล้วสลัดบ่แม่นบ่ ก่อนกินต้องสลัดกว่ามันอีกบ่
ไว้ก็ต้องสลัดได้เว้ย บ่สลัดนั่นนั่นเห็นบ่มันขึ้นมาต้องไปกินที่น่ะ
โอ้กลาง
ปักไว้ให้ได้กลางบ่ได้คือกระดูกได้
น่ะ บดไม่นั่นอืม
นี่ มันต้องใส่มือพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้บ่แล้วมือดอก
อืม
เพราะว่า ปลามันก็ต้องมีกลางอยู่แล้ว มันนี่นี่มัน
ระวัง บังกา มันเนาะ
อืมสันเด็กหน่อยก็กินเท่านั้นเว้ย ยายห้ามาเท่ากับ
อืมกลางกลาง ต้องระวังไว้น้อง
อืม
เมื่อกี้ติดคอว่ะเมื่อกี้เนี่ย
นั่นนี่นี่เห็นบ่กระแดอยู่ ระวังให้ยังตัว ทานน้ำมัน อาหารยังมาบ่ อืม เดี๋ยว ลมไผ่ก็เย็นเย็น
เย็นเนาะ อืมเย็นพี่น้องอากาศเย็นเย็นมัน
นั่งอยู่นี่นอนอยู่นี่ก็หลับ
ว่าไม่มาเบิดตัวนี้สามหกมา
ห่วย
โอ้
มันเจ็บอ่ะ
โอ้ใหญ่ ว่าจะบ่เบิดเบิดเบิ่งเนาะ
บ่แซ่บบ่แซ่บแล้วพี่น้องมาลุกโลด เริ่มบ่สุดยอด
<laughs>
สุดยอดคือใบอ่อน กำคม อ่ะ กิน
อืม
เสร็จเท่า
น้องเบิดได้ไหมเนี่ย
สามหมกเสร็จตลอด
ตามหมกเป็นสุด
อิ่มแล้ว
อืม อืมเอาตัวนึง
จำเจียวก่อน พอแล้ว
อืม กินปลาตัวนี้ต้องละเอียดพี่น้อง บ่มันหยังดอก มันติดคอว่างั้นพี่น้องเกือบบ่รอด โอ้ กำลังเสียบ ปลามันเด้อ เนาะ
อืมอืม มันสายยังเป็นเหยื่อเป็นใหญ่ล่ะสายบัว
งั้นนะคุยคำใหญ่ๆก่อนนะ พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อสิบแสบเหมือนกันเด้อ จวดจวดเลยบัดเนี่ย นี่จุบไปพี่น้องโอ้ย
จวดแล้วผู้ข้าผู้บ่ได้กินผู้กินจวดเอาจวดเอา
อืม อืม
สายใหญ่
อืมมันนะปลาเนาะ ปลากับมันพี่น้อง
ปลาย้อนไป
อืม
ก็มันตัว
นี่แหละมันปักขาขาข้อ มันเบิดก่อนที่ใด แม่ โอ้ยเนื้อมันก็งามขาวขนาด มันดีนะ
ของบ้านเฮา
อืม เอาเบิดตัวเลย สามหมก ยืนแม่เจ้า
อิ่มเลยเด้ อัดเอาอัดเอา อัดเอาอัดเอาเด้อ
อืม กลับมาถ่ายพี่น้อง
อ๋อ
อิ่มได้เหรอ
<laughs> น้ำเข้าไปใส่น้ำ กูไหมโอ้แก้ว
อืม อิ่มครับพี่น้อง <coughs> สามหมกเบิดเนี่ย
บ่หาแต่กินหลายพี่น้องเอ้ยสี่คำก็อิ่มมันคำใหญ่ เบมเบาเบมเบาเอ้ยหมกปลายอนแนวมันแซ่บ
อืม มากินหัวมันบ่แม่
บ่นะย่านกลาง กินแต่ตัวมันก็ได้แล้ว เดี๋ยวไปใส่ก็มีแต่แนวกินเนาะในสวนก็ได้
อืม
<laughs> ทั้งหลังมันเป็นหน่อไม้ทั้งหน้าเป็นแบบนี้ไม้
อ่ะครับ คลิปนี้เอาสั้นก็พี่น้องนะครับก็ได้ หมกปลาย่อนใส่ใบตองกล้วยโอ้แซ่บของแท้พี่น้องนะหอมดีขนาดนะครับเบิดเบิดไปสามหมกนะครับ เฮ้ยสามหมกแม่สาม
อืม
มันมีทั้งเจ็ดหมกตัวมันหกตัวเนี่ยมีเจ็ดหมกพี่น้อง
ไว้มีเจ็ด
เฮ็ดมาเจ็ดหมกกับเบิดไปสามหมกปาดคักขนาดยายหลอนมัน
ใส่ผักกะแยงหอมเป็นหอมแล้วนะ
หอมขนาดนะครับแซ่บของแท้นะครับเป็นเมนูบ้านๆมื้อนี้นะครับเป็น อ่าเมนูแบบบ้านๆแต่ว่ารสชาตินี่ระดับภัตตาคารนี่กันนะครับสุดยอดของแซ่บของแท้แล้วพี่น้องเนาะสุดยอดคือใบอ่อนว่าซั่น
แม่นสุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน รู้ไหมเนาะก็อาหารการกิน บูดบ่อยากพี่น้องทั้งหน่อไม้ทั้ง นี่หยังหลายอย่างอุ้ย
พูด เลี้ยวเข้าไปหน่อไม้ก็ได้
โอ้เหลื่อมเลย
มาถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งนี่เด้อหน่อไม้
อืม เดี๋ยวถ่ายหน่อไม้มาให้พี่น้องเบิ่งน้ำอยู่กำลังงามครับ
มีคู่ก่อ
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องก็จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนำนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งยายหลอนได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับเด้อจะได้ก็ฮ่องป่งยายหลอนก็ขอเป็นกำลังใจคนที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับสู่การสู่งานนะครับเด้อจังน้อยก็พ้นวิกฤตไปละนะครับจังน้อยนะครับ ก็ขอให้มันเบิดไปเร็วครับพี่น้องเนาะวิกฤตไอ้โควิดนะครับ
แม่น
ทุกคนก็เดือดร้อนกันหลายคนนะครับ เอาก็ จังใดก็ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับเด้อปรารถนา สิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ